แม่น
ปู่ตอนนี้
มันเข้าอยู่เด้ล่ะ
ตอนนี้น้องเบลขออนุญาตถ่ายทอดสดเด้อค่ะพร้อมกันทั่วโลกค่ะตอนนี้
ได้ได้ถ่ายทอดสดเอิง
จ้าถ่าย
เราก็ได้คอมเมนต์มา
พรเอ่อ เอฟ ซี ญาติโยมเอ่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศก็ดีอยู่แคนาดาอยู่ อยู่ทุกๆมุมนั่นล่ะ เป็นจังไดพากัน สงวนใจไปซื้อไว้นำแน่บ่ คือพากันตุ้มใส่หกสี่เก้าหั่น
<laughs>
โอ้หกหนึ่งเก้านี่บ่ค่อยมีผู้ใดสนใจนะมันเลขมันเข้าอีหลีเด้บ่แม่นผู้ขาเว้าเองเออเองเด้
มี มีมีผู้ใด
เพิ่นแฮ่งพาดหัวไว้ว่า อ่าเพิ่นแฮ่งพาดหัวไว้ว่าโอ้มั่นใจคักว่าซั่น
มีผู้ใดถูกนำปูบ่จ้าเก้าหกหนึ่งผู้ใดได้เห็นคลิปน้องเบลบ่จำได้บ่น้องเบลลงอยู่เด้ค่ะ
ใจคักแท้
ขอบัญชีหลวงพ่ออยู่เด้ล่ะค่ะคุณชัยพิชิตเอ้ยชัยพิสิทธิ์ดิวสร้อยขอบัญชีหลวงพ่ออยู่เด้ค่ะ
มีผู้ขออยู่บ่
เพิ่นนั่นไลฟ์สดอยู่นี่เดี๋ยวน้องเบลก็จะขึ้นบัญชีปูอยู่
แสดง แสดงว่า บุคคลคนนี้เป็นบุคคลที่มี มีบุญ สั่งสมไว้ดีแล้ว แล้วก็สิมีโชคจ้อยหลังวันสิมาขอให้สมหวังเด้อคุณโยมแล้วก็ทุกคนนั่นล่ะอย่าน้อยเนื้อต่ำใจผู้กัน แสดงความรู้สึกออกมานิดๆน้อยๆนึงดอก วัดสังคมเบิ่ง
อืม
<laughs> อ้าวเฮามาพร้อมกันไปรถเนาะน้องเบลเนาะ
จ้างวดนี้เนาะค่ะปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวนะคะงวดประจำที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถ้าคุณผู้ชมมีกระดาษปากกากระจดไปพร้อมกันได้เลยเด้อค่ะ
อ่าวิ่งบน
วิ่งบน
zero ศูนย์
อืมซีโร่วันนี้
ซีโร่ศูนย์
เป็นจังใดกระดอกกระเดี่ยศูนย์ปีนี้เลขศูนย์เบิดปี
อืม
ปีที่ผ่านมามันเลขเจ็ดมาเบิดปี
ขอนะจ้าเลขบัญชีหลวงพ่อเอามีสองคนเหรอเด้อ
จ้า
ปู่
สา
เดี๋ยวเดี๋ยวจังเอาถ่ายคลิปรอเด้อค่ะคุณผู้ชม
สาธุโชคมีลาภ โชคลังมาไหลมา
ปู่เว้าเป็นตะเล็ดต้นตะเล็ดตวนนะครับอย่าให้ไปเห็นเด้ว่าซั่นเด้
เอาละบัดนี้ มันคือจันจันนี่ได้เลยนี่บีทองมึงบ่มีหยังได้เลยนี่
<laughs>
อ่าเอาบัดนี้วิ่งล่างเด้อ
วิ่งล่าง
วิ่งประหยัดไฟเบอร์ห้านี่ล่ะเศรษฐกิจแบบนี้นี่เลขห้า
วิ่งล่างห้า
บ่ได้ขายเครื่องไฟเด้อ <laughs> วันนี้เลขหลักร้อยแสดงแนวทางมาเหมือนเดิม ยกให้เป็นเลขเจ็ด
หลักร้อย หลักร้อยเจ็ด
อ่าเบิ่งว่า มันสิมาทำปฏิกิริยากัน
ฮะ
เป็นเกี่ยวกับสามทหารที่มันมาเมื่อกี้บ่
แต่ละเล่ง มือมาต่อยละเดียว
เก้าหั่นน่ะ
ใส่เล่งใส่นี่บ่เล่ง
เลขเก้าว่า มันมาเป็นหนึ่งในสามทหารเสือ
จ้า
กอดข้อกันมาเลย
มึงดิ้นดึงให้แน่นะไปเสียวโทรศัพท์เข้า
แบบนี้ ตอนนี้เลขสามตัวเด้อ
สามตัว
ศ
อืมู
นย์ ไม่ไม่ใช่ขออภัยถอนอ่าเจ็ด
เจ็ด
ศูนย์สาม
คือ
เจ็ดศูนย์สาม
ว่า
ดังขึ้น
อืม
ต่อมาก็เป็นเจ็ด
เอาทั้งนี้ใช่จังไงู
ศ นย์หนึ่ง
บ่ได้ยินซ้ำบัดนี้
เอา โอ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะปู
ครับ
แป๊บนึงค่ะ
ได้ยินอยู่
ดังขึ้น
เอาไว้ว่างเห็นก็สิดัง
ขออภัยเด้อค่ะคุณผู้ชม
ขออภัยนะครับแต่งเสียงให้นะครับเพราะว่ามี พี่น้องคอมเมนต์มาเสียงเบานะครับเลยสิ เอาได้ยินบ่ครับปู่ครับบัดนี้
ชัดเจนตลอด
อ่าชัดเจนตลอดเอาบัดนี้
เริ่มไหมเลขสามตัวเริ่มไหม
จ้าเลขสามโตวจดไหมค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมขออภัยเด้อค่ะเมื่อกี้
เสียงมันขาดจริงๆต่อเนื่องเนาะเอาคู่แรกหางแรกก็เจ็ดศูนย์สาม
จ้า เจ็ดศูนย์สาม
ต่อมาก็เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ทีนี้ ขออนุญาต เอฟ ซี เพื่อเป็นการบ่ประมาทไปในตัว เพื่อเป็นการ เอาเคิงในร่อนเอาท่องเนี่ยในมหาสมุทรขึ้นมาให้ อันนี้อุปมาเอาตัวเลขวิ่งกับหลักร้อยจะมาใส่กันอีกหางหนึ่งสามตัวสามหางเรื่องวันนี้เด้อ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
ครับทุกอย่างเป็นไปได้
ค่ะ
สามหางนี่ ขออนุญาตไม่เน้น
อ๋อมอเน้นเนาะวันนี้
ไม่ขออนุญาตไม่ฟันธงตัวใดตัวหนึ่งหาบซ่ากันหลวด หาบซ่าเลย หินก้อนเสาก้อนเดียวเดียวดาย สองสองก้อนเป็นหมู่ผ้าไป สามก้อนหนึ่งเขาสุก เลขสามหางเลขสามตัวสามหางอย่าได้ประมาทเป็นเด็ดขาด
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้ กับผู้ก็ได้ตัดเลขสองตัวมาให้แล้วคือกัน ส่วนไทเฮา เอฟ ซี พากันสงน แปลว่าฉลาดแล้วก็เพิ่มความเฉลียวเข้ามาประสบการณ์ความเด้อแนวทางความคิดผู้ให้มาเป็นก้าวแรกให้มุเจ้า ก้าวย่างเป็นก้าวแรกก้าวที่สองที่สามมุเจ้าก็ แล่นให้หันรอด ทุกอย่างจะเริ่มต้นจากก้าวแรกอยู่เสมอ เป็นแนวทาง อ่าสองตัวบน มีด้วยกันทั้งหมด สี่หาง
ค่ะ
ซึ่งตัดตัดออกมาจากเลขสาม ตัวสามหางนี่แหละ หางแรกก็คือศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สี่
ศูนย์สามศูนย์สี่
อ่าเฮาสิสังเกตว่าเอาซีมาแต่ไสคือตีคือบ่มีเลขวิ่งเลขตีมันอะไรอย่าได้สงสัยบักซีนี่ บักซีกันมันลอยซื่อดอก กันมันจอบลอยมา
ค่ะ
อ่าต่อมาเป็นศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ปิดท้ายด้วยศูนย์เจ็ด
แล้วก็ศูนย์เจ็ด
เน้นนะปูบ่านี่
ปิดท้ายด้วยศูนย์เจ็ดตอนนี้บ่ทันเน้น
ผมบ่ทันเน้นบ่ครับ
อ่าปล่อยก็มาก่อน จะขอไป คัดกรองดีๆ ชื่อคิริตี้ดีๆเบิ่งก่อน
ค่ะ
อ่าต่อมาเป็นเลขราง
ล่าง
ห้าแปด
ห้าแปด
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าหก
ห้าหก
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าแปดห้าสองห้าหกห้าเจ็ดเลขล่างติดบักหา จัดว่าเป็นเลขที่สวยงามอยู่เด้แม่นบ่น้องเบล
แมนจ้ะ
ปูว่ามันก็งามอยู่โดยเฉพาะห้าแปดนี่น้องเบลบ่แน่เรื่องวันนี้ก็ได้จำจำได้บ่ ห้าแปดนั่นแว่นตานะ ฝันว่าได้ซื้อแว่นตานะนะ
อ่าแมนแมนค่ะแมน
งวดนั้น งวดนี้มันได้หาแล้วมันลงได้หาแปด เลขติดมันก็มีแปดสองหกเจ็ดเลขติด งวดนั้นมันก็แปดสองหกเจ็ดด้วยกันซึ่งมันไปโดนหาแปด งวดซื้อแว่นตานะ อ่า อ่า เอฟ ซี สุขุสุคนเมื่อพากันได้ยินเสียงของปูแล้ว ปูได้แสดงแนวทางมานี่ แม้นถึงว่าเลขมันสิเข้ามันสิหลุดแต่ความหวังดีของหลวงปู่นี่ บ่มีเปลี่ยนแปลง
เป็นหยังเสียงพัดลมคือคือกัน
มันบ่คือสายลมที่พัดแล้วก็ผ่านไปเด้ ความหวังดีความห่วงใยก็ยัง
อืม
นำมาฝากมาตอนของเฮาผ่านทางตอนน้องเบลพารวยของเฮาน้องเบลของเฮานี่ กับทุกๆช่องที่เพิ่นมีสัญญาณเป็นเครือข่ายเดียวกันอยู่ในนี้ เนาะฝากผ่านมาทางสื่อเฮานี่ล่ะ ก่อนหลับก่อนนอนก็ลอง จัดเอาไปเสี่ยงลองเบิ่งดูเลขเอาสิยกขึ้นมาให้อย่างละตัวเลขเลขสองตัวบนสองตัวล่าง อย่างละหางเอาไปเสี่ยงกันลองเบิ่ง
ค่ะ
เอา ศูนย์สามนี่ไปเสี่ยงแค่แน่บนนี่
ปู่บอกว่าเอาศูนย์สามไปเสี่ยงเลยเด้อจ้ะเสี่ยงฝันแน่
ศูนย์สามไปเสี่ยงแสดงว่าย่างละย่างละคู่บ่ครับปู
แม่นอย่างล่างละปูบ่ควรอันนี้ไม่ได้เน้นเด้อบ่ได้เน้นเทียเด้นี่
ครับแต่ว่าให้เอาไปเสี่ยง
บ่แม่นการเน้นบ่แม่นการฟันธงเด้อนี่
ครับ
<laughs> ยังอีกหลายมื้ออยู่ดอกเอาให้มันตกผลึกดีๆกว่านี้จักหน่อยก่อนเพราะว่าการแนะนำแนวทางตัวเลขนี่มัน มันต้องอาศัยทุกๆอย่างมาประมวลร่วมกันอยู่เด้เหล็ก
ค่ะ
เพชรตัวมันสิเป็นราคาสมมุติมันต้องเผาหล่อหลอมมาอย่างตะกาศตะกันเติบอยู่เด้ ต่อมาเลขล่างหางหนึ่งเด้อ
ค่ะ
เอาบักเอาบักหาแปดนี่ไปเสี่ยงทายให้นี่
ห้าแปดบนศูนย์สามล่างห้าแปดนะคะ ปูบอกเอาไปเสี่ยงให้นะคะมือแรง
แม่นย้ำว่านี่บ่แม่นการฟันธง
นอนรับ
บ่แม่นการเน้น
บ่ฟันธง
บ่ท่านได้เน้นเด้อ
แต่เป็นการให้ แต่เป็นการให้เอาไปเสี่ยงทายลองเบิ่ง
ปูขอเลขบัญชีได้บ่ค่ะ
เฮาสั่ง ครับ
ตอนนี้
เบอร์บัญชีบ่
จ้า
ได้อยู่ ได้อยู่ธนาเบอร์ธนาคารบุญครับไปปูให้ฉายามันเบอร์ธนาคารบุญนั่นล่ะบุญของญาติบุญของโยมบุญของพระของเณรนั่นล่ะ
ค่ะ
บุญของ พุทธศาสนานี่ล่ะเอา สร้างกุฏิไว้ในวัดเนาะ ใส่ถุงผ้าไปนำก็บ่ได้ดอกนี่นะหินปูนทรายนะ อ่าก็เป็นเบอร์บัญชีธนาคารการเกษตรและสหกรณ์หรือหรือว่าธกส
ธนาคารธกส
ธกส
จ้า
หมาย หมายเลขบัญชี
เลขบัญชี
ศูนย์ สังเกตหมายเลขบัญชีปูดีๆเด้อหลายงวดแต่แม่ออกมาบ่หันก็อยู่ในนี่นะเดี๋ยวจะจะอวยว่าตัวใด ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่ง
สี่เก้าหก
สี่เก้าหก
อืม
วนเวียนอยู่แต่แถวนี้ล่ะ
ออกทั้งบนทั้งล่างตัวน่ะ
เรียกใกล้ๆของปูนี่แหม่โอ้ยศูนย์สองกลับไปแล้ว เก้าหกกลับไปแล้ว อันนี้เกี่ยวกับเลขบัญชีดอก ให้ ก็รู้สึกดีใจ
ซื้อ
กำลังใจฟ้องฟ้องโตขึ้นมาแน่ เจตนาล่มที่ตั้งไว้ ก็รู้สึกว่าการ การทดสอบสังคมนี่ก็เป็นผลอยู่ดอกคนบุญก็ยังมีอยู่ คนคนมีบุญก็มีคนเคยเฮ็ดร่วมกันก็มา เพราะว่าสิอยู่ทางอื่นแดนไกลสิเฮ็ดอยู่ไสก็ดี ตกเหนือตกใต้อยู่ตะวันตกภาคกลางหรือว่าแถวแถวยุโรปก็ดี ไทยเฮาชาวพุทธ มีจิตศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นใน ในในในแรงอธิษฐานเชื่อมั่นในพลังบุญกุศลนะว่าทำจริงได้จริง ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ ปกปักคุ้มครองแล้วก็บันดลบันดาลให้มีโชคลาภแล้วก็แคล้วคลาดจากภัยพาน อันตรายทั้งหลายทั้งปวงตลอดทั้งครอบครัวของ อ่าโยมน้องเดี่ยวน้ำทุกผู้ทุกคนพี่น้องกันโดยทั่วหน้ากันจงมีโชคมีลาภกันโดยทั่วหน้า สุดท้ายนี้ก็ ขอ อนุโมทนาสาธุการให้กับเจตนาผู้ที่ ตั้งไปเป็นกุศลจิตที่บริสุทธิ์แล้ว การที่ร่วมทำบุญ สร้างกุฏิซอยหลวงปู่เพื่อเป็นถวายเป็นพุทธบูชาฝากไว้ในแผ่นดินพระพุทธศาสนาเฮายุคของเฮาเฮาควรจะเฝ้าเฮ็ดสร้างไว้ยุคของลูกหลานก็เป็นอีกยุคนึง เพราะฉะนั้น มันสิบ่มีแนวเป็นอนุสรณ์ให้ลูกให้หลานเฮาเห็นต่อไปสิหาเบิ่งยาก นะ อ่าขอให้พากันจงมีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันเด้อเจริญพร
สาธ
สา ธุ
ุ
จ้าปูกลับขอบพระคุณปูหลายๆด้วยจ้า กราบนมัสการ
เราไปแล้ว
ปูกันเพิ่นไปเพิ่นสิไปจังซี่เลยค่ะคุณผู้ชมอาบานี้เตรียมแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอพร้อมทั้งเลขบัญชีก็ได้มาแล้วเด้อค่ะ เห็นชัดบ่จ้า
เพจเฮาเบิ่งทั้งพี่พี่น้องมันกลับหลังโอ้บ่กลับ
ปิดหน้าน้องเบลเลย ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวนะคะ วิ่งบนศูนย์วิ่งล่างห้าหลักร้อยเจ็ด
พร้อม
สาม
พร้อมถึงบัญชีเด้อครับเด้อ
สามตัวนะคะมีสามหางนะคะมีเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้านะคะ สองตัวบนมีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด ล่างมีห้าแปดห้าสองห้าหกห้าเจ็ดค่ะ ปูยังบ่ทันเน้นให้เด้อค่ะมือนี้ รอฟันโค้งสุดท้ายใกล้ๆภาพเบลอสันเบลอบ่ค่ะบ่เห็นชัดบ่
น้องเบลชัดอยู่ว่าซั่น
ทาง YouTube นะค่ะชัดบ่ เลขบัญชีกะ ฟังนี่เลยเด้อค่ะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับปูนะคะ เลขบัญชีตามนี้เลยธนาคารธกสศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า หกนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชมแคปไว้เบิ่งไว้พิจารณานะคะ มักน้ำปูกะจัดบ่มักกะเบิ่งไว้ซื่อๆก็ได้เด้อค่ะ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางนะคะให้คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเบลอค่ะเมื่อนี้ภาพคือเบลอคุณเทียบภาพชัดดีดิ
ชัดค่ะทางเพจชัดอยู่
ทางเพจชัดแต่ว่าทาง YouTube บ่ชัด เบลอนิดๆพอจะอ่านออกบ่ค่ะ
ทาง ศูนย์สามไปเสี่ยงนะเด้อว่าซั่น
ล่างห้าแปด
สำสำหรับล่างเอาห้าแปดไปแน่ว่าซั่นคล้ายๆกับที่ว่าเน้นศูนย์สามกับห้าแปดนะครับ นะครับแต่ว่าเราก็เว้าท่อมๆหน่อยๆบ่บ่แม่นเน้นเด้อบ่แม่นเน้นว่าซั่นแต่ว่าให้เอาไปเสี่ยงแหน่ศูนย์สามกับห้าแปดว่าซั่นฟังเอานะครับ พิจารณาเอานะครับ เอา
เอาได้แล้วเนาะ
โอเคนะครับ เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่มาให้กำลังแรงใจทุกคลิปทุกคลิปไลค์คลิปใดก็
มาเบิง
มาอยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนอยู่ตลอดทุกคลิปนะครับให้พี่น้องมันหมานน้ำกันเด้อครับเด้อ ท้ายคลิปนี้พี่น้องโชคดีกันสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ
หาวแล้วคุณผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ
อ่
ครับ
ให้พี่น้องโชค
าค่ำ
สวัสดีครับ
ดีเด้อครับ
ค่ำคืนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะนอนหลับฝันดีเด้อค่ะคุณผู้ชม ฝันได้ตัวเลขสีแดงๆเลยด้วยค่ะ ฝันได้
อย่าลืมศูนย์สามกับห้าแปด
อืม
สำหรับท่านใดที่มาบ่ท่านนะคะเบิงบ่ท่านสามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ
อาจารย์โกยอประสาทว่าสั้นอ๋อรอก่อนนะครับอาจารย์โกยกับอประสาทนะครับ
อาจารย์โกยอีกสักสองสามมือพุ่นละค่ะ
อืมค่อยติดตามไปเรื่อยๆอาจจะมีการไล่สดย่ำคำๆแรงๆอย่างนี้แหละครับ
ออกประสาทคือกันค่ะรอนะคะ
ครับ
รอประมาณวันที่เจ็ดที่แปดอาจารย์ประสาทส่วนอาจารย์โกยก็น่าจะอีกสองสามมือเนาะให้เวลาเพิ่นก่อนจ้า มือนี้ค่ำคืนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ